อืมน้ำจิ้มอร่อย
จริงเหรอ
ไม่ใช่เหรอครับการที่เราเป็นเหมือนครับ
ครับอะไรฮะ ครับผม
เฮ้ย
หมายถึงว่า
ข้าวอร่อย
ตกใจหมด
ตกใจจริง
มีมีมันน่าจะเป็นแตงกวาญี่ปุ่น
ไม่เห็นเจอเลย เพราะอะไรอะมันพูดญี่ปุ่นแล้ว
ให้อะไรวะ
<laughs> ไม่เอา
หืม
อุ่นลงสักหน่อย
อันนี้ชัวร์เลย ชัวร์เลย เวฟไม่ดีข้าวเหนียวแข็ง
ว่า
เร็วครับครับทุกคนอยู่กับปั่นว่างั้น แล้ววันนี้เราอยู่กับรายการที่เราจะกลับมาอีกครั้งเพื่อรีวิวสิ่งที่มันเกิดขึ้นใหม่บนโลกใบนี้ครับและนี่คือรีวอล์กรีวิวครับกับ
รีวิวเฮ้เฮ้
อี พี นี้ที่เราจะมาทดลองอาหารเมนูใหม่ในเดือนมิถุนาของ เซเว่นอีเลฟเว่น
เอ้ ได้กินอีกแล้ว
เดี๋ยวนี้กินทุก อี พี นะไอ้เหี้ยอ้วนเป็นตุเป็นตากันหมดแล้ว
โอเคเริ่มอย่างแรกกันเลยครับนี่ครับ
เอาเลยเหรอโอ้โห
ไม่พูดพร่ำทำเพลง
ไอ้เหี้ยไปหิวซะแล้วโอเคแล้ววันนี้เราอยู่กันทั้งหมดเจ็ดเมนูนะครับเราจะเริ่มจากคาวไปหวาน
ไอ้เหี้ยหิว ถูกต้องครับ
อ่าเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าวันนี้มีเมนูอะไรบ้างนะครับและรสชาติมันเป็นแบบไหนน่าริมรองกันแค่ไหนนะครับ โอเค เมนูแรกที่เราจะไปริมลองกันวันนี้
ก็คือ
ก็คือ
โอ้โห
เมนูที่มีชื่อว่า
เจ๊แดงเบอร์เกอร์ข้าวเหนียวหมูย่างข้าวคั่วเมนูหมูย่างแซ่บเต็มคำ นะครับน้ำหนักสุทธิหนึ่งร้อยสี่สิบกรัม
ชื่อยาวจัง
ไม่ต้อง
อ๋อไม่ต้องขนาดนั้นอ่านี่ครับเจ๊แดงน่ะก็คืออย่างที่บอกไปว่าเขาจะมีร้านอาหารเจ๊แดง
ถูก ใช่
รู้จักไหม
ไม่ไม่รู้จักครับใช่ว่าไข่แหนมป่ะครับไม่ใช่ใช่ไหม
เป็นร้านขาย แหนมหน้ามึง
ไม่ใช่ถามไม่เฉยก็ถามไม่เฉย
โกรธอะไร อันนี้ราคาเท่าไหร่นะอุ๋ม
นี่ก็จะเป็น นี่สามสิบหกบาทนะ
สามสิบหกบาท
อื
ครับ
ม
ก็จะมีข้าวเหนียว ก็เหมือนเบอร์เกอร์ข้าวเหนียว
ใช่เว้ยแต่ผมเคยผมชอบนะเบอร์เกอร์ข้าวเหนียวที่มันออกมารุ่นแรกๆอ่ะ
ลักษณะจะคล้ายๆแบบนั้น แต่ว่า
แต่อันนั้นอร่อยแต่ว่าแค่มันร้อนไปหน่อย
มาต้องกินตอนที่ว่า
อ๋อใช่กินยากครับ
<laughs> มันอุ่นลงสักหน่อย
หืม อันนี้ชัวร์เลย ชัวร์เลย เวฟไม่ดีข้าวเหนียวแข็ง
ว่า ว่ามันนานนานแล้วป่ะครับ
ไม่ อืม มึง อ่ะ มันไม่ใช่ข้าวเหนียวไอ้เหี้ยมันข้าวจี่
อืมอืม อืม
มึงดูมึงได้ยินเสียง
ไม่เวฟนานแล้วทิ้งไว้นานแล้วไง
อืม
ไม่หรอ
นานกับ เวฟไม่สุกไม่เหมือนกัน
จริงเหรอ
อืม
เอาอีกไหมล่ะ
เว็บใหม่ไหม
ลองลองซื้อมาอีกสักสามชิ้นไหมครับแล้วรู้ว่ามันจะเป็นยังไง
เนาะพี่
ลอง
อ่ะเดี๋ยวเราไปนั่งกินข้าวกันดีกว่าอย่างนั้น
ว่าว่า
<laughs> แต่ผมว่าก็อร่อยนะ มันคือหมูย่างใช่ไหมครับ
ใช่ครับหมูย่าง
แต่ว่า
ติดหวานนิดนึง
น้ำจิ้มมันคือน้ำจิ้มแจ่วเหรอ
น้ำจิ้ม ใช่ใช่
มันมันรสไม่ค่อยเป็นน้ำจิ้มแจ่วเท่าไหร่เนาะเป็นแจ่วหวานใช่ไหม
อืม แต่พี่ว่ามันติดหวานไปหน่อย อ๋อมึง
อืมแล้วไป
มึงเคี้ยวดีๆเพราะว่าแจ่วมันไม่ได้ไปแบบเหมือนทั่ว
มันไม่ได้ทั่ว
อันนี้จะแกะให้ดู เห็นปะ
เฮ้ย
อืม
พี่กัดไปสองคำพี่แจ่วมันจะอยู่กองอยู่นี้
อืม
มันอยู่กลางๆหน่อยแต่ว่ามันก็มีฝั่งเดียว
อืมเฮ้ยแต่ว่าพี่ว่ารสชาติดีแต่ว่าติดหวานเป็นนิดนึง ว่าไหม
อร่อยครับ
อร่อยครับ
แต่ข้าวเหนียวใช้ได้เลย
อร่อยใช้ได้
เวฟไม่สุก แล้วกูก็โชคดีจับเจอชิ้นแจ็คพอตเลยอันนี้ของใครไอ้อันนี้เวฟที่นู่นมาก่อนปะ
โอเค เบอร์ไม่สุกจริงด้วย
โอเคครับ
อ่ะแต่พี่ แต่พี่ลองแยกกินนะพี่ลองแยกกินระหว่างข้าวเหนียวกับหมู พี่ว่าหมูเขาดี
หมูดีหมูดีหมูกับน้ำจิ้มผสมกันดี
หมูดี แต่ นิดนึงคนไม่ชอบหวานก็อาจจะแบบ
อ่ะอาจจะไม่ชอบ
อืม
แต่สำหรับเรา
ผมว่าแจ่วมันมันไม่มีเปรี้ยวไม่มีอะไรเลยเนาะไม่เผ็ดเลยเนาะแจ่วมันหวานเฉยเลย
อืมมันมันติดหวาน
ใช่ แต่ดีอร่อย
อืม
อร่อยอร่อยมีอีกไหม
อืม หิว
อ่ะงั้นเราไปเจ๊แดงอีกหนึ่งเมนูนะครับ
อืม
ได้ครับ
เจ๊แดงอีกหนึ่งเมนูอันนี้ก็คือ
เป็นไก่ไหมพี่
อืมไก่ย่างข้าวคั่ว
ไก่ย่างข้าวคั่ว นะครับ ของเจ๊แดง
อ่า ก็จะคล้ายๆกับหมูย่างที่อยู่ในนี้ก็คือเขาจะมีน้ำจิ้ม หมายถึงว่าราดมาให้บนไก่
เคยกินเหรอ
ดูจากรูป
มาเดี๋ยวนี้ไม่ใช่นี่ไม่ใช่แจ่วเนี่ยนี่มันไก่ย่างข้าวคั่ว
ใช่
อ่ะอันนี้โอ้โห อันนี้คือรูปลักษณ์ภายในนะครับ อ่า
ก็มีไก่สามชิ้นหนึ่งกล่อง
อ๋อ
หนึ่งกล่องมีสามชิ้นราคาสนนราคาที่
อ่าสิบเก้า
สามสิบเก้า
โอ้ย
บาท
บาท
ชิ้นละสิบกว่าบาท
ก็ ราคาปกติทั่วไป
หึ
อ๋อจะมีน้ำจิ้ม
ทำไมมันเป็นรสชาติเนี้ย
นะ
ผมว่ารสมันมันรสมันเป็นรสแบบ
หรือมันต้องร้อนๆวะ
เฮ้ย
เราไม่คุ้น
รสชาติมันเหมือนบางอย่างอะแต่ผมนึกไม่ออกอ๋อ มันหมูหวานเลยอะอุ้ย
คิดถึงเหรอ
รสชาติ
คิดถึงเหรอเหมือนกูเลย
<laughs> ไม่รสชาติหมูหวานจริงใช่ไหมหมูหวานข้าวเหนียวอะ
อืมไม่รู้ไม่เคยกิน
เออไม่
อ่าแบบที่แบบที่ไม่มีน้ำจิ้มใช่ไหม
ใช่ใช่รสชาติมันหมูหวานนะครับ
เออคล้าย
อืมหมูหวานจริงๆ <laughs> อินเสิร์ตรูปไป <laughs> รสชาติมันหมูหวานเฉยเลยแต่เป็นไก่นะผมว่าแบบไม่คิดว่าจะเจอไก่รสชาตินี้
หมูหวานอะไรวะ
หมูหวานไงพี่ หมูหวานอะ
พอแล้วพอแล้วพอจะย้ำเลยนะ
ไม่จริงๆอันนี้ <laughs> หมูจริง
หมูหวานไหนวะกูยังคิดไม่ออกเลย
เอ้าหมูหวานข้าวเหนียวไงมันเรียกว่าอะไรอะ ก็หมูหวาน
หมูแดง
ไม่ใช่แดดเดียวนะหมูหวานเนี่ยพี่
ใช่ไหม
พี่รู้จักหมูหวานไหม
ที่มันเป็นแผ่นๆที่เขาห่อใส่ข้าวเหนียว
ใช่ มาวาวๆเหนียวเหนียวแบบมันรสชาติหมูหวานอะพี่ลองคิดดีพี่กินหมูหวานไหมเนี่ย
อ๋อ เฮ้ยมึงเลิกเอ่ยชื่อหมูหวานนาทีดีวะ
เอ้า ชื่ออาหาร
อ๋อ
<laughs> ชื่ออาหารไง
ก็ดีนะ
แต่ว่า ก็ใช้ได้แต่ว่าติดหวานเหมือนเดิม
ว่าอร่อย น่าจะน่าจะเป็นที่ น้ำจิ้ม
ก็ไปเช็ดถูมันเลย
น่าจะเป็นที่น้ำจิ้มเขา
อืมแต่ผมว่ามันเออแอบแปลกอะแล้วก็
อืมแต่ว่ารสชาติไม่ไม่ชินปากเออมันไม่ชินปาก
ผมว่า
อ่ะมันไม่คุ้นใช่ใช่ครับ
แต่ว่าไม่ได้กลิ่นไม่ไม่ได้รสชาติข้าวคั่วไหมเนาะ คือถ้าจะรู้สึกว่าถ้าสมมติว่ามันชื่อข้าวคั่วมันต้องมีความแบบข้าวคั่วข้าวคั่วกว่านี้นิดนึง
ไม่มี อ่า กินแล้วกินเหมือนหมูหวาน
เออกลิ่นข้าวคั่วไม่มีแต่ว่า
ขอนิดนึงนะครับ
เคี้ยวไปอ่ะมีข้าวคั่ว
ได้กลิ่นหืม
มีข้าวคั่วแต่ว่ามันไม่ได้กลิ่น
อืมแต่ไม่ได้กินเนาะโดนกบหมด
ใช่
ใช่
เอานี่มันไก่มากบเกือบอะไรอะ
ขอโทษครับ
โอเคครับ
ไปครับไปกันต่อไปกันเลยดีกว่า
เมนูนี้มีชื่อว่า
ไม่ให้กล้องดูด้วยแกะเรียบร้อยพร้อมกิน
นี่ให้ดูของจริงไปเลย
อ่า
นี่แบบนี้
อันนี้ก็ได้ไก่ย่างข้าวเหนียวไหมฮะ
อ๋ออันนี้นินิตยาปะ
ข้าวเหนียว เป็นข้าวเหนียวไก่ย่าง
ไม่ใช่อีซี่โก
โอเคขอโทษครับ
จิ้มแจ่ว นี่ก็จะมีไก่
นะครับเปิดเลยครับ
อยู่แล้วก็มีข้าวเหนียวแล้วก็มีน้ำจิ้ม
น้ำจิ้ม
เปิดแล้ว
เปิดแล้วเนี่ยพี่เปิดแล้วเนี่ย
ไม่เปิดเปิด
อ๋อ
เปิดก่อนได้พูด
อ๋อ
ผมขอชิมแบบ
ชิมเป็นกิมมิคชิมเป็นกิมมิค
ผมขอชิมแบบไม่มีไม่มีน้ำจิ้มก่อนได้ไหมครับ
ได้ครับได้เลย
อันนี้มันเนื้อไก่นะครับ ก็
เฮ้ย
อุ้ยแต่กลิ่นหอมเนาะ
แต่กลิ่นหอมพี่
หน้าตาก็ดูดีกลิ่นแบบพริกไทยอ่ะ
อุ้ยหนัก พริกไทยเยอะมากแต่ว่าน่าจะอร่อยนะ
อืม
ดี
ฉ่ำเฉย
ดีดี
เนี่ยพี่ไปเลือกผิดฝั่งฝั่งนี้นิ่มนะ
แต่ผมว่ามันก็
หมักคล้ายกูหมักเนื้อเลย
เอ้ยเออว่ะกลิ่นพริกไทยชัดคล้าย
ใช่ใช่กลิ่นไทยแรงมากอืม
ๆอร่อยเหรอ
น้ำจิ้มอร่อย
จริงเหรอ
ไม่เชื่อหรอกกับการอย่ามาโกหก
มันแบบแจ่วเปรี้ยวอะไรเงี้ยพี่ อร่อยครับน้ำจิ้มอร่อย
เปรี้ยวมากปะ
ไม่มากแต่ว่าเปรี้ยวนำ
เอ้ยน้ำจิ้มอร่อย
น้ำจิ้มอร่อยเนาะ
อืม
อืมน้ำจิ้มอร่อยเออนี่อร่อยผมว่าอันนี้ให้ที่สุดเลย
มะขามเปียก กินมะขามเปียกชัดมากเลย
น้ำจิ้มมะขามเปียก
เปียกมากไหมครับ
เอ่อเปียกพอจ๊อแจ๊ะ
ชุ่มน้ำอ่ะ อืม คุยอร่อยอ่ะ
เนี่ยกูว่าอาหารกล่องอ่ะสิ่งหนึ่งที่เขาต้องไปแบบไป work กันอ่ะคือเรื่องข้าวเหนียวอ่ะ มันจะทำไงให้การเวฟข้าวเหนียวอ่ะมันแบบ
อืม
ปึ๊กแล้วได้แบบเหมือนข้าวเหนียวเรากินจาก เขาเรียกอะไรอีสานเขาเรียกอะไร
ซึ้ง ซึ้ง
หวด
กระติบ
อ่ากระติบเออ
คนละอันเลย
ใส่หวดแต่แล้วหวดคือ หวดคือ
โอ้ยอย่างเงี้ย
ใช่แล้วมึงจะโดน
นี่วันนี้โหดจังวะ
อืมเรื่องแรงจังอะ เริ่มจะแบบไม่สบอารมณ์ละ
อร่อย
แต่น้ำจิ้มแจ่วกูว่า
อันนี้เท่าไหร่นะ
เออว่ะ
สี่สิบเก้าบาท
อืม
แต่กูว่าน้ำจิ้มแจ่วกู
มันหมายถึงว่า
กูทำ
เขาให้รีวิวอาหาร
อ๋อ อ๋อโอเค
เอาผมว่าน้ำจิ้มอร่อย
ดีครับ
ผมว่าน้ำจิ้มอร่อยแล้วก็ แต่ผมว่าไก่อะก็เหมือน
แต่พี่รู้สึกว่านี่ไปหน่อยน้ำจิ้มเขา เขาเรียกอะไรว่ามะขามเปียกมันแรงไปนิดนึง
แต่ผมว่าไก่ผมว่าไก่อะรสชาติแบบคือมันฉ่ำแต่มันจะรสชาติเหมือนเหมือนกล่องอื่นอะถ้าพี่เคยกินกัน
คือหากินได้เป็นรสชาติที่หากินได้ทั่วไป
หมายถึงว่าเป็นรสรสชาติของของแบบเนี่ยของเซเว่นของอิซิโกอะไรเงี้ยแต่ว่าน้ำน้ำจิ้มมันไม่เหมือน
เข้าใจ
อ่าใช่
น้ำจิ้มอร่อยอันนี้น้ำจิ้มอร่อยมากอ่ะต่อมาครับผม อันนี้คือ
อยู่กับเมนูของคาวเนาะ
ยังอันสุดท้ายแล้วครับข้าวหน้าปูอัดไข่หวานไข่กุ้งซอสเอ้ยทำไมชื่อยาวจังวะข้าวหน้าปูอัดไข่หวานไข่กุ้งซอส spicy mayo
อ่า
ชื่อภาษาอังกฤษคือ Mixed American Crab Stick Tomato โอ้โหแม่งอ่านเอาไม่รู้เรื่อง
อ่ะนี่ครับ แพ็กเกจจิ้งจะเป็นแบบนี้
ไปเสิร์ชเอาครับ
จะใส่กล่องเรียกว่ากล่องไหมแบบนี้
กับกระปุก
กระปุกเออ
คือไม่ให้เขย่าด้วยใช่ไหมเนี่ย
เอาจริงนะมึงซีเรียสกับเรื่องอะไรง่ายๆอะนะ
เอาก็จะได้มีเรื่อง
อ๋อ
นี่
คุยไง
อ๋อโอเคโอเค
ได้นั่นถกนิดหน่อย
เป็นเหมือนครับ
ครับอะไรฮะ ครับผม <laughs> ไปเล่นเลย
ตลกอะไรง่าย
ก็จะมีซอสมาให้นะแล้วก็จะมี สาหร่าย
อ่ะลอง
มาจะลองชิมเปล่าๆก่อนไหมก่อนใส่น้ำน้ำ น้ำไอ้
ไม่ผม
ๆซอส
เหี้ย
ว่าผมว่าน่าจะต้องเขย่านะพี่
ซอสซอส
ให้ดูข้างใน ก่อนเขย่าจะเป็นแบบนี้
แน่
เขาจะเห็นของกูไหม
ร่างเขย่าเป็นไงฮะ
รอแป๊บได้ไหม
เฮ้ย ขอลองชิมแบบที่มันยังไม่ทำอะไรเลยได้ปะ
ได้ มันมีข้าว
ข้าวเหนียวเยอะเหรอ
ไม่ไม่น่าจะเป็นข้าวญี่ปุ่นข้าวแบบข้าวทำซูชิอ่ะ
ไม่ข้าวข้าวข้าวครับ
มันจะทรงนั้น
เฮ้ย
หมายถึงว่า
ข้าวอร่อย
ตกใจหมด
ตกใจจริง มาครับเดี๋ยวผมคลุกให้
ไอ้เหี้ยข้าวอร่อยจริง ชิมก่อนอย่าเพิ่งใส่
มันเป็นข้าวทำซูชิไงมันก็เลยแบบมีรสชาติ
อืม
อืม
ใช่ไหม
ไม่ใส่สาหร่ายอ่ะหรือว่าใส่ทีหลัง
ที่หลังครับไว้ต้องโรยโรยหน้าครับผม
อ๋อฉลาด
โอ้โหเวันเดี๋ยวนี้วันวันนี้เราชมกันง่ายๆคุยกันง่ายๆเนาะ ต้องมีเพลงปะ
ได้ครับ
เอ้ย
ผมขอเพลงแบบไอเนี้ยไทม์ไทยอ่ะ
อย่าหลุดมือก็พอ
อดแดก
กูขอแค่นั้น
อดแดกกันหมด
เท่านี้ที่กูขอ
เรียบร้อยฮะเดี๋ยวโรยสลัดแล้วก็พร้อมพร้อมทานนะ
นี่
อุ้ยอันนี้อันนี้ไม่ครบห้าร้อยเลยเป็นวงกลมแล้วอ่ะทุกคนดูดิ
สีเป็นไงของกัน ไม่ใช่ ไม่ใช่โคอาล่ามาร์ท
สภาพมันดูแบบ
สภาพว่ะ
น่ากิน
มึงใช้คำว่ามึงใช้คำว่าหน้าต
หน้าตา
อ่า
าเออไอ้เหี้ยสภาพ
สภาพมันดูน่ากินจัดอะ
ไม่น่ากินตรงมึงพูดนะกับตัน
ซอสเมโยไข่กุ้งอันนี้ผมใส่ไปแบบว่าหมดหมดห่อเลยนะลองดูว่าเป็นไง
หมดเลยใช่ไหม ผมว่าซอสรสชาติดีนะ
ใช่
อืม
เข้ม
อืม
มันเจ้มจนอ่ะ
เออมันเข้มข้น
นี่ผมกินในฝาฝาหน้ารสจัดไปหน่อย
มันไม่ได้มีอย่างอื่นผสมไง
อ๋อมัน มึงนึกออกว่าอันนี้มันคือ original sauce แต่พอว่าเอาไปผสมกับข้าวแล้วมัน
อืม
พอดี
มันลงตัว
อร่อยนะนี่อร่อยอันนี้กินเพลินๆเลยผมว่า
อืม
ก็ใครไม่มีอะไรกินไม่รู้จะกินอะไรดีกว่าแต่เขาไม่มีอะไรกินด้วย
มึงว่าพี่หมูหิวข้าวปะ
มากๆครับ
น่าจะมีอย่างละสามกล่องเลยนะเอาทุกอันเลย
ใช่ไหม อันนี้อันนี้เท่าไหร่นะครับ อ
อุ้ยื
ม
ก็ดี มีแตงกวาด้วยนะครับในนี้
แตงกวาด้วยเหรอ
มีมีมันน่าจะเป็นแตงกวาญี่ปุ่น
ไม่เห็นเจอเลย เพราะอะไรอะมันพูดญี่ปุ่นแล้ว
ให้อะไรวะ
<laughs> ไม่เอา
เมื่อวันไม่ได้กินข้าวมาใช่ปะ
มันอร่อยไงพี่ไอ้บอกว่าอร่อยอ่ะอืม
รายการกินเนาะ ใจไม่กินได้ไง
อ่ะหมดกันแล้วนะครับของคาวเอาของเอาของคาวก่อนสรุปของคาวก่อน
กับ session ต่อ
เป็นไงบ้างเมนูไหน
สูตรของข้าวเหรอครับเรามีเรื่องนะมีข้าวคลุกไก่ย่าง
เบอร์เกอร์
ไก่ไก่น่องเบอร์เกอร์ผมให้ผมให้ไก่ย่างน้ำจิ้มแจ่วแล้วกันไก่ฉ่ำเอ่อหอมพริกไทย ข้าวเหนียวไม่ข้าวเหนียวไม่พูดถึงนะข้าวเหนียวอยู่ที่การอบแล้วก็น้ำจิ้มอร่อยผมชอบแจ่วเปรี้ยว
น้ำจิ้มดี
ไม่พูดถึงแต่มึงย้ำ
พี่ชอบอะไร
อ้าว
กูชอบอ่าไข่
โจลิ
อันสุดท้าย
อ๋อไข่
เอาสุดท้ายใช่ไหม
คืออะไรนะอันสุดท้ายอ่ะ
กุ้ง
เอ้ยอันสุดท้ายเท่าไหร่นะเมื่อกี้
สี่สิบห้าบาทข้าวไข่กุ้งไข่
สี่สิบห้าบาท
ข้าวไข่กุ้งไข่
หวาน
ไข่กุ้งไข่หวาน
หวานไข่กุ้งไข่ปูอัด
ซอสเมโย
ไข่วะ
ซอส เมโย spicy โอ
ข้าวหน้าปูอัดไข่หวานไข่กุ้ง
ซอส spicy
ดีทุกอย่างยกเว้นการตั้งชื่อ
เมโย
สมมติว่ากูฝากหลานไปซื้ออะ ไปซื้อข้าวไข่กุ้งไข่หวานไม่ได้มาข้าวไข่กุ้งข้าวไข่หวาน
ชอบอะไรดีวะ
ชีวะ
นึกว่าจะตอบ
เบอร์เกอร์
เบอร์เกอร์เหรอฮะทำไมฮะ
ทำไม
หมูชอบเนื้อหมูก็
หรอคือผมผมชอบไออันอันแรกสุดเลยอะโหอันแรกสุดอร่อยสุดละ มาครับ ทาน ทานข้าวไม่ทานหวานสันดานไพ่ครับผมเพราะงั้นเรามาต่อที่ของหวานฮะ
ครับ
อ่า เลือกอะไรดีมีอะไรบ้าง
อันนี้ อันนี้ มีมีวุ้นเป็ดครับผมวุ้นเป็ดอันนี้เป็นวุ้นกะทิมะพร้าว
มาหนึ่ง
กำลังดูว่ามันมาจากประเทศไหน
สอง
อ่า
สาม
โอ้มีสองแบบด้วย
มีสองแบบใช่อันนี้เป็นใบเตยใช่ไหมอันเขียว
อืม พอดีเลยเราสองคนคนละสามอัน
ใช่ครับ <laughs> คือหารสามก็ลงตัวนะ นี่อ๋อก็มีซ่อมจิ้มให้ข้างในนะฮะแต่ผมไม่ชัวร์ว่าซ่อมจิ้มเขาไว้ทำอะไร
ใช่ ก็เอาไว้จิ้ม
อ๋อโอเค
มึงเล่นมุกเหรอ
ไม่เดี๋ยวมันเงียบเดี๋ยวมันเงียบเกิน
อ๋อ
โอ dead air อืมอืม
โอเรียกแอร์
นี่ครับอ่าลองดูลองดูครับเราชิมอันไหนก่อนสีขาวก่อนไหมฮะ
อืม
มีขาวก็ได้ครับ
เฮ้
นี่ครับตัวเค้กโอ้เนื้อนิ่ม
สีขาวใช่ไหม
กลิ่นหอมใช่ครับอุ้ย กลิ่นหอมมาก
ใครซื้อเทชชู่มาเนี่ย
หมูกะทิชัดเจนมากครับ
อันนี้คือเรากินกะทิก่อนนะครับแบบกะทิเพียวเนาะ
ใช่
อืมผมให้
ไม่มีแบบใบเตยนะ
มีเนื้อมีเนื้อมะพร้าวด้วย
นี้อืม มีมะพร้าวด้วย
อืมอืม
เจอไหม
อืมอืมไม่เจอ
เฮ้ยของผมมีกุ้งอะ
อุ้ยอร่อยว่ะ
อร่อยเนาะอันนี้อร่อยเนาะ
อร่อย
อร่อยว่ะ
อันนี้อร่อยมาก
อันเท่าไหร่อะผม
ต่อเลย
นี่อันเท่าไหร่อง
สามเก้าเจอกูแน่เย็นนี้
อืม เฮ้ย อันนี้แบบมีกะทิไม่ไม่ใช่มีใบเตย
อ่ะมีใบเตยมันจะเป็นมันเป็นชั้นๆหน่อยเนาะ
นี่ครับก็จะมีสีเขียว
คือเมื่อกี้มันมะพร้าวหอมเนาะเอ้ยมะพร้าวน้ำหอมอันนี้คือใบเตย
ครับ
ผมว่ามะพร้าวอร่อยกว่านะแต่ก็อร่อยทั้งคู่เลย
หน่อยทั้งคู่ใช่ไหม
กินเพลินๆใช่
ชอบมะพร้าวมากกว่าเออ
ตอนนี้หวานน้อยพอมันใบเตยแล้วหวานน้อย
ครับ อืม
ก็ดีครับ
อืมอืมอร่อย
เหมาะคู่รักที่ว่า ชอบของหวานอันนึงแล้วก็ชอบสุขภาพอันนึงแล้วก็ซื้ออาหารแบ่งกันได้
นี่ทำแบบคู่รักด้วยว่ะ
เอาก็เห็นเดี๋ยวนี้เขามีคนมีแฟนอะ
อุ้ยอร่อยว่ะ
เห็นแล้ว
อร่อย
อ๋อมีคนมีแฟน
ได้ครับมีคนมีแฟน
อืมน่าอิจฉาจังเลย
อร่อยอร่อย
มีแฟนไม่ว่าทิ้งเพื่อนนี่พอเลย
ไข่อ่ะ
<laughs> ไม่รู้เหมือนกัน
โชคชะตาเรามันไม่ค่อยดีเนาะเราถึงไม่มีแฟนกัน
รับจบ
<laughs> วันนี้เป็นกระโถนหนึ่งวัน
เดี๋ยวเขาจะบอกรักแฟนออกทีวีครับ นี่ นี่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 
<laughs>
เล่นไปเล่นไป
ไม่ไม่ไม่บอกชื่อด้วยเพราะว่ากันแบบ
อ่าอ่าเดี๋ยวผิดคน
อืมนิดนึงนิดนึง <laughs> กลาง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 พูดกลาง
อืม พูดไม่พูดชื่อหรอก
ต่อไหนครับต่อเคฟ
แต่ว่าขึ้นรูปปิ้ง
พิง อันไหนดีมันจะมีเป็นชิฟฟ่อนกับ
เคฟหรือเค้ก
อ่าเปลี่ยนเรื่องเลย
เครป
<laughs> ดำเนินรายการไง
อ๋ออ๋อ
ดำเนินรายการผมเชียร์เคฟนะผมเชียร์เคฟเคฟน่าจะอร่อย
เออเอาเคฟก่อนไอ้อันนั้นที่ปังหนาๆไว้สุดท้าย
อ่าค่ะ ไอ้ก็เป็นถุง ลายนี้เลยนะครับก็จะเป็น
ว้าว
เครปบราวนี่ช็อกโกแลตวิปครีม
อ่านภาษาอังกฤษให้น้องฟังด้วย
ช็อกโกแลตบราวนี่เครปวิปครีม
เฮ้ยแต่ผมว่าอันนี้แบบ
สำเนียงไทยแท้มากนี่ดูสำเนียงภาษาอังกฤษเอาฮาฮา
ผมผมต้องผมต้องต้องพูดจริงจังป่ะหรือต้องเล่นมุกไป
เฮ้ยไม่รู้
ไม่รู้เอาเลย
เอาเอาอ่านให้น้องฟังหน่อยเอาฮาฮา
ข้าวดีกว่า
โอ้
เดี๋ยวไม่อา
ย
โอเค
แล้วไป
มาลอง
เราเราหั่นกันไหมเราหั่นแต่สามอันจะได้ง่ายๆ
เดี๋ยวพี่อ่านให้
อืม
ก่อนอื่นพี่ว่าเคฟอะ ต้องวัดกันที่แป้งก่อนเว้ย
ถูก ก็ดี
อืมอืมอืม
แต่ผมว่าอันนี้ไม่ใช่เครปธรรมดานะ
เคฟอะไร
เคปปะ เคปปะ ตัดออกตัดออก
ช็อกโกแลตอร่อย เนื้อช็อกโกแลตตรงกลางอร่อย
เดี๋ยว ผมว่า ผมว่า เราพูดได้เนาะ
หวานไปหน่อยอืม
หมายถึงว่า แป้งก็ไม่ได้หอมเนย ช็อกโกแลตก็แบบ
อืม
เป็นช็อกโกแลตช็อกโกแลตแบบว่า เอ้ยมันหวานอะมันไม่ช็อกโกแลตขมอะ
อืมแต่มันหวานแต่มัน
แต่ว่า texture ดี
แครกเกอร์
อืมอ่า
นุ่ม
ดี
อ่าอ่า
ใช่แต่ว่าเค้กมันแป้งมันควรจะหอมเนยไหมหรือไม่หรือไม่ ไม่รู้คอมเมนต์กันแล้วกัน
ไม่ ไม่น่า
ไม่แต่ว่าแค่รู้สึกว่า อ่ะหมายถึงว่าตัวตัวแป้งตัวเนื้อตัวอะไรเงี้ยมัน texture อ่ะมันดีแต่ว่า
texture อร่อย texture ดีนุ่มแบบกำลังดี
เออ
รสชาติผมว่า
มันเหมือนมันขาดอะไรไป
นิดนึง
ไม่พี่ปั่นว่าหวานใช่ไหมผมว่ารู้สึกว่าจืด
อืม
หวานหวาน
ไม่ตัวตัว
หรอ
ตัวช็อกโกแลตอะ แต่แป้งอะคือ
อืม
อันนี้เป็นชิฟฟ่อน เป็นแบบนี้
นี่นี่นี่
เอ้
อืมเอาเปิดให้ก็ได้ผมเปิดให้ก็ได้
มาชิมทันตันมา
โอ้ยไหลไปไหนน้อง โอ้ย
โอ้ยเกือบแล้วเกือบแล้ว เกือบจะเป็นหม้อแกงแล้ว
มันคือมัน มันคือรสหม้อแกงใช่ไหมพี่ผมผมไม่เคยกินหม้อแกงจริงจัง แต่พอรู้รสชาติ
หม้อแกงมันมีหลายแบบไง เขียวหวานงี้
อืม
แกง แกงเหลืองแกงแดงอะไรเงี้ยมันก็จะมีหลายหม้อ
อาหารใต้ปะเนี่ย
หม้อแกง
ไม่ห่างก็เล่นเสียงโป๊โป๊ โป๊เสียงแถมไปก่อน
โอ้เสียงไปก็
ไม่ทำไมหาละโป๊เสียงแถมไปก่อน
ถูก
แต่ว่าพี่ว่า เอ้ยหม้อหม้อแกงมันไม่
แต่ว่ามันก็ดีที่มันจืด
ไม่ออริไม่ไม่ original หม้อแกง
มันไม่เหมือน
พี่หมูก็บอก
หม้อแกงอัน อี พี แรกอะ ถ้าได้หม้อรสชาติหม้อแกงอันนั้นอะ
พี่หมูจำได้ด้วยเหรอ
ขายของด้วยแวบ
อ่ะมีแบบเนี้ยกดตัวไอกดตัวลิงก์ไปดูได้ครับใครที่ไม่เคยดู
มันจะแล้วเอามาไว้บนเนี้ยมันก็จะดี
ใครดูแล้วก็ดูอีกรอบนึงก็ได้ไม่เป็นไร
หรือว่ามันอาจจะเป็นเพราะมันเอามาทำเป็นเค้กกินคนเดียว
หม้อแกงมีสีสีม่วงด้วยเหรอหมายถึงว่าข้างล่างอ่ะ
ไม่ใช่มันคือเผือกหม้อแกงโปะหน้าด้วยชิฟฟ่อนเผือก
เผือกไง ใช่
อ๋อ แต่ว่ามันมันไม่หวานดีอะ
คือถามว่าอร่อยไหมที่ว่าอร่อยแต่ว่า
อร่อย
ไม่ได้ลงหม้อแกงอ่ะ
ถ้ามัน original หม้อแกง
มันถ้ามันรสรสชาติของหม้อแกงมาเลยอ่ะเอามาไว้ข้างบนเนี้ย
มันน่าจะแบบเออมันเออ
เอาแต่หน้ามันก็ได้นะพี่เนาะหน้าหม้อแกงอ่ะเท่าไหร่นะอุ๋ม
สามจุดเก้า ครับ กินให้หมด อ่ะครับสรุปครับสรุปหน่อยของหวานของที่นี่เป็นยังไงบ้าง
ผมผมให้อันแรกครับผมผมให้
เหมือน
วุ้นเป็ดวุ้นเป็ดอร่อย
เหมือนกันครับวุ้นเป็ด
มันเป็ด
เนอะวุ้นเป็ดอร่อย
คิดอะไรอ่ะ
คิดกำลังชั่งชั่งกับเคฟอยู่
คิดอะไร อ๋อ
แต่เคฟแค่แบบ
ได้กิโล
ผมว่าเคฟจะหนักกว่าวุ้นเป็ดประมาณนึง น่าจะเหลือกันประมาณสิบกรัมอะไรอ่ะ วุ้นเป็ด
ทีหลังไม่หาโป๊เสียงให้หน่อยสิ
งั้นวุ้นเป็ดดีกว่า วุ้นเป็ดชอบอันไหน
ผมชอบแบบไม่มีใบเตย
เหมือนกัน
ก็คือวุ้นมะพร้าว
ผมว่าอร่อยทั้งคู่อร่อยคนละแบบ
เอ่อมะพร้าวน้ำหอม
อืมแบบ
อันนึงก็หวานฉ่ำอันนึงก็แบบ รสชาติจืดๆดี
เอาแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาเจอกันใน อี พี หน้านะครับและอีพีนี้ลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
มาอีกแล้วเหรอ
Subscribe ให้กับพวกเราช่องปั่นว่างั้นนะครับและเจอกัน
มาอีกแล้ว
อี พี หน้าสวัสดีครับ